หน้างานเวลาอยู่ในงานก่อสร้างนะครับ ต้องบอกนิดนึงว่ามันก็เลอะเทอะเปื้อนเป็นธรรมดา เวลาผมไปต่อเติมให้บ้านลูกค้าเราก็พยายามอธิบายให้คุณลูกค้าเข้าใจว่างานก่อสร้างถ้าคุณลูกค้าคิดจะต่อเติมหรือ renovate เนี่ยมันหนึ่งเลยก็คือมันจะมีเรื่องของเสียงแน่นอน 2 เรื่องของความสะอาดนะครับ 3 อาจจะมีปัญหาเรื่องของระยะเวลา อย่างหน้างานนี้คุณผู้ชมมีปัญหานิดหน่อย เพราะว่าเราสร้างตอนหน้าฝน อย่างตอนนี้เทพื้นเรียบร้อยพื้นอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเทปรับอีกรอบหนึ่งเพราะว่าตอนเทหน้างานใหญ่ๆเนี่ยนะครับเราใช้ CPAC มาเท แล้วก็ต้องบอกว่า ระดับเนี่ยมันอาจจะเคลื่อนนิดหน่อย โครงผนังที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเราใช้เป็นโครงเหล็ก2x2 ซึ่งเป็นเหล็กที่เหลือจากงานที่เราแก้ตัวนี่ ตัวจันทันนะครับ สังเกตด้านหลังตรงนู้นนะครับโครงของเราเนี่ยจะเป็นโครงคล้ายๆโกดัง ตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องน้ำพนักงาน นะห้องน้ำพนักงาน เรามีห้องน้ำพนักงานแยกกับห้องน้ำลูกค้าด้วยนะครับ เราจะไม่ให้พนักงานเข้ากับลูกค้าเดินเข้ามาด้านใน สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่กับรายการมือโปรโชว์สร้างบ้าน สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ รายการนี้นะครับมาถ่ายกันหลายครั้งมากนะ แล้วก็ได้รีวิวสินค้าบางตัวด้วยนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีใจดีนะครับ ตอนนี้หน้างานเรากำลังจะเสร็จแล้วนะครับ สปอนเซอร์เช่น ปูนกาวยาแนวนะครับ สีนะ ไฟสายไฟหลอดไฟ ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ยินดีนะครับ แล้วก็รีวิวนี้ราคาไม่แพง แล้วก็มาดูหน้างานแบบนี้เลยรีวิวที่แบบหน้างานจริง ๆ เลยนะครับ ถ้าไงก็สปอนเซอร์ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาเนาะทีนี้หน้างานเรานะครับ อย่างที่ผมเรียนทราบตอนแรกเลยเนี่ยผมซื้อที่ดินเอาไว้แปลงใหญ่มากนะครับ ที่ดินอันนี้มันเป็นคล้ายๆกับบ่อบัวนะครับปลูกบัวปลูกอะไรพวกนี้ก็ทำการถมแล้วก็ทำการสร้างนะครับ ตอนที่ถมไว้เนี่ยก็ทิ้งไว้ประมาณสัก5-6 เดือนเองไม่ได้เยอะหรอกนะ ซึ่งเวลาสร้างแล้วเนี่ยผมก็ทำการเผื่อดินยุบตัวด้วยนะครับ ตัวอาคารผมเนี่ยนะครับจึงค่อนข้างสูงนิดนึงนะเพราะว่าเราเผื่อถนนหน้าเขาเรียกอะไรหน้าร้านด้วย แล้วก็เผื่อถนนใหญ่ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าหน้างานนี้มีขนาดประมาณ 700 กว่าตารางเมตรนะครับ ซึ่งเอาง่ายๆเลยว่า 100 ตารางเมตรเนี่ยประมาณทาวน์โฮม1หลังขนาด 2 ชั้น ถ้าทาวน์โฮม 2 ชั้นนะครับตัดครึ่งก็จะเป็นเท่าไหร่ก็จะเหลือ 50 ใช่ไหมก็ต้องเรียงไปนะครับให้ครบ 700 ก็ประมาณ 14 หลังนะครับสรุปสั้นๆว่ามันพื้นที่มันใหญ่นั่นแหละนะครับทีนี้เจ้าร้านอันนี้นะคุณผู้ชมที่ผมทำเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นโครงสร้างที่เราออกแบบมาเพื่อที่จะทำร้านอาหารนะครับเอาง่ายๆเลยว่าคุณจะทำร้านอะไรก็ได้ผมมองนะทำเป็นผับทำเป็นคลับทำเป็นอะไรก็ได้ด้วยการ รีโนเวทนะครับหรือทำการสร้างแบบนี้แล้วบิวขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับโครงสร้างแบบนี้มันสามารถ adapt ปรับประยุกต์ได้เพราะว่าผมเลือกที่จะใช้ ตัวโครงเหล็กตรงนี้คุณผู้ชมเป็นโครงใหญ่นะครับแล้วก็ทำตัวเขาเรียกว่าอะไร ตัว จันทันเป็นจันทันแบบถักนะครับเพื่อที่จะเอาเสากลางออกนะครับจะเห็นเสากลางข้างหน้าเนี่ยแค่ต้นเดียวนอกนั้นอาจจะโล่งหมดเลยนะครับมันก็จึงเป็นพื้นที่ฟลอร์ใหญ่ๆเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้างานอันนี้คุณผู้ชม เราไปถึงไหนแล้วแล้วก็ทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นต้องบอกว่าก่อนจะเข้าไปนะขอสั้นๆเรามาถ่ายตั้งแต่ถมดินลงเสาเข็มนะครับตัดหัวเสาเข็ม ทำคานนี่ต้องบอกว่าโหใช้เวลานานมากนะเพราะว่าคานแบบใหญ่มากแล้วก็เชื่อมหัวเสาเข็มหมดเลยนะครับเสาเข็มประมาณ50 ต้นได้โดยประมาณบวกลบนิดหน่อยนะครับแล้วก็ทำคานแล้วก็ทำการวางแผ่นพื้นเทพื้นขึ้นโครงเหล็กนะครับไอตอนขึ้นโครงเหล็กนี่ใช้รถเครนมาวางเลยเพราะว่าเอาคนขึ้นไปเชื่อมมันจะช้าเราเชื่อมที่พื้นแล้วก็เอาเครนยกแล้วก็เอาไปวางข้างบนแล้วก็ทำการเชื่อมข้างบน รอยต่อนิดหน่อยนะครับงานจะไวกว่านะคลิปนั้นก็มาถ่ายได้นิดหน่อยหลังจากนั้นเนี่ยผมหายไปเลยเพราะว่าป่วยด้วยไปต่างประเทศด้วยนะครับแล้วก็โฟกัสเรื่องการบริหารนะครับพอดีเราจะวางระบบให้ GM ทำงานแทนให้ CEO มาทำงานแทนก็เหนื่อยนิดนึงช่วงนั้นจึงไม่ได้ค่อยมาถ่ายนะครับทีนี้พอมาอีกทีนึงเนี่ยหลังคามุงแล้วผนังเสร็จแล้วนะครับต้องบอกว่าหลังคาเนี่ยใช้เวลามุงก็นานพอสมควรเพราะว่าแผ่นหลังคาเป็นแผ่นลอน snap lock เนาะเอาว่าเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในตามมาครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ด้านในแล้วนี่เลยโหเข้ามานี่เย็นมากคุณผู้ชมและต้องบอกว่าเวลามาหน้างานนี้ที่ไรจะสังเกตนะรองเท้าผมจะเลอะตลอดเลยวันนี้ก็ขออนุญาตใส่รองเท้าแตะมานะครับจริงๆรองเท้าผ้าใบอยู่ท้ายรถไม่กล้ามาเสี่ยงแล้ว หน้างานเวลาอยู่ในงานก่อสร้างนะครับต้องบอกนิดนึงว่ามันก็เลอะเทอะเปื้อนเป็นธรรมดาเวลาผมไปต่อเติมให้บ้านลูกค้าเราก็พยายามอธิบายให้คุณลูกค้าเข้าใจว่างานก่อสร้างถ้าคุณลูกค้าคิดจะต่อเติมหรือ renovate เนี่ยมันหนึ่งเลยก็คือมันจะมีเรื่องของเสียงแน่นอน2เรื่องของความสะอาดนะครับ3อาจจะมีปัญหาเรื่องของระยะเวลาอย่างหน้างานนี้คุณผู้ชมมีปัญหานิดหน่อยเพราะว่าเราสร้างตอนหน้าฝนนะครับปัญหาตอนที่ว่าขึ้นไปมุงแผ่นนี่แหละว่าไหนฝนตกก็คือมุงไม่ได้เลยนะครับเราจะเอาสว่านสกรูที่เสียบปลั๊กไฟไป ยิงข้างบนก็ยิงยากนะครับแต่ตอนเชื่อมโครงเหล็กเนี่ยถามว่ายากไหมก็เราเชื่อมตรงพื้นแล้วค่อยยกขึ้นไปก็ง่ายนิดนึงนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยพอรูปร่างเนี่ยมันเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วคุณผู้ชมงานก็จะเดินไวมากๆนะครับอย่างตอนนี้เทพื้นเรียบร้อยพื้นอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเทปรับอีกรอบนึงเพราะว่าตอนเทหน้างานใหญ่ๆเนี่ยนะครับเราใช้ CPAC มาเทแล้วก็ต้องบอกว่า ระดับเนี่ยมันอาจจะเคลื่อนนิดหน่อยนะครับในการเทปรับเนี่ยเราเทที่หลังเนี่ยจะดีกว่าเทเกินอ่ะลำบากนะครับส่วนเทขาดอ่ะดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับเพราะเทเกินต้องแยกออกมันจะเหนื่อยมากๆเลยทีนี้ ตรงนี้นะครับเราเทพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการปรับระดับนิดๆหน่อยๆและเราจะปูกระเบื้องแต่ก่อนจะปูกระเบื้องผมให้ guideline แบบนี้นะครับใครที่กำลังทำบ้านอยู่ช่างบอกว่าพี่ซื้อกระเบื้องมาเลยเดี๋ยวผมปูก่อนถ้าปูกระเบื้องก่อนก่อนเดินไฟก่อนทำฝ้าก่อนเก็บสีก่อนทำผนังกระเบื้องของคุณอ่ะจะบอบช้ำมากๆเลยนะครับตอนทำไฟมันก็สูงก็ต้องเอานั่งร้านเลื่อนไปเลื่อนมากระเบื้องก็เป็นรอยถูกไหมฮะนี่ ตอนทำผนังหน้าตรงหน้าต่างนะครับเวลายิงยิบซ้ำนะครับเก็บโครงข้าวนะยิง ซีไลน์ต่างๆมันก็จะเกิดปัญหานะครับดังนั้นซื้อกระเบื้องมาไม่ผิดแต่อย่าเพิ่งปู ผมแนะนำว่าทำข้างบนให้เสร็จก่อนนะเมื่อมันเป็นโครงแบบนี้แล้วทำข้างบนให้เสร็จก่อนทำ ผนังให้เสร็จก่อนปูกระเบื้องแหละสุดท้ายเลยผมว่าดีที่สุดนะครับบางทีเนี่ยทาสีผนังก่อนได้เลยนะสีหยดใส่พื้นเนี่ยไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวปูกระเบื้องทับได้นะครับอันนี้คือหลักการในการทำงานทีนี้ต่อมา ในเมื่อหน้างานของเราเป็นแบบนี้แล้ว step ต่อไปนะครับนั่นก็คือการกุโครงผนังซึ่งโครงผนังที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเราใช้เป็นโครงเหล็ก 2x2 ซึ่งเป็นเหล็กที่เหลือจากงานที่เราแก้ตัวนี่ ตัวจันทันนะครับสังเกตด้านหลังตรงนู้นนะครับโครงของเราเนี่ยจะเป็นโครงคล้ายๆโกดังนะครับลึกๆข้างในโครงมันจะแข็งแรงมากคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าเราทำอย่างนั้นน่ะกับพื้นที่ตรงโถงกว้างๆแบบนี้นะครับจะทำให้เสียบรรยากาศในการใช้สอยเราจึงทำการให้วิศวกรนะครับแก้โครงใหม่นะครับแก้โครงใหม่โดยคำนวณจากคอมพิวเตอร์เลยนะครับก็เลยเป็นโครงถักที่มีระดับ ceiling เนี่ยยกขึ้นไปสูงขึ้นไปนะครับเราก็จึงเหลือเหล็กเราก็เลยเอาเหล็กเนี่ยนะครับมาทำเป็นผนังก็ไม่ต้องเสียเงินนะครับสังเกตว่าจะมีที่ทาสีดำไปแล้วบ้างบางส่วนก็คือตัดมาจากโครงข้างบนนี่แหละนะครับก็ใช้ด้วยกันเลยเนาะสามารถใช้ได้แล้วก็ต้องบอกว่าตรงนี้เดี๋ยวเรากุซีไลน์นะครับแล้วก็ปิดเจ้าตัวแผ่น snap lock อันนี้เลยนะลืมบอกเมื่อกี้แผ่น snap lock คือแผ่นเมทัลชีทที่เราใช้สำหรับมุงหลังคานะแล้วก็ทำผนังด้วยเจ้า snap lock ข้อดีของเขานั่นก็คือเขาจะซ่อนหัวน็อตคุณผู้ชมมาดูตรงนี้ ตรงนี้นะครับก็คือแผ่น snap lock อันนี้ก็คือ 2 แผ่นประกบกัน นะครับถ้ามาดูใกล้ๆคุณผู้ชมขอไปไวหน่อยนะตรงนี้เนี่ยนะครับหัวน็อตจะซ่อนอยู่ข้างในตัวนี้จะเป็นตัวประกบเพื่อที่จะทำการซ่อนหัวน็อตเนาะตรงนี้ก็ตรงนี้เป็นตัวยิงหัวน็อตยิงเสร็จเราก็ต้องเอาอีกฝั่งหนึ่งอ่ะอีกฝั่งนึงคืออีกแผ่นหนึ่งอ่ะอย่างเงี้ยตรงเนี้ยก็คือครอบปิดไปเลยนะครับก็จะอยู่ตรงกลางอันนี้นะครับไม่งงนะตามทัน ใครที่ตามไม่ทันเดี๋ยวผมมีคลิปนะครับสำหรับหลังคา snap lock ว่าติดตั้งยังไงอะไรยังไงเคยมาอธิบายคร่าวๆอยู่เนาะทีนี้ เจ้าแผ่นเจ้าผนังใช้แบบเดียวกันนะครับลักษณะฉนวนก็จะเป็น PU foam เนาะต้องบอกว่า PU เนี่ยกันความร้อนได้ค่อนข้างโอเคเลยนะผมมายืนข้างในนะครับตรงนี้เย็นมากเพราะว่าลมเนี่ย flow ตามหน้าต่างลมพัดโอเคมากเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าผนังเนี่ยนะครับกันความร้อนได้ดีด้านบนก็ได้ดีเหมือนกัน บางท่านถามกลับมาว่าแล้ว PU foam มีฉนวนสีดำด้วยเหรอมีครับปัจจุบันมีแต่หายากนิดนึงนะครับต้องบอกว่าถ้าใคร request ก็อาจจะต้องมีค่าขนส่งหน่อยเพราะว่าบางร้านถึงจะมีนะน้อยร้านก็จะเป็นแบบ จะพูดไงส่วนน้อยอ่ะที่มีนะครับส่วนมากก็จะเป็นฉนวนสีเงินนะมองออกไปข้างนอกคุณผู้ชมจะเห็นตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นที่ว่างเปล่านะครับต้องบอกว่าพอเป็นที่ว่างเปล่าเสร็จเนี่ยโอกาสที่ฝนเนี่ยมันจะสาดเข้ามาในนี้นะครับ มากพอสมควรเลยต้องบอกว่ามากพอสมควรเราจะทำยังไงเราก็จะมีตัวเก็บงานของ flashing อีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวตอนเก็บงานจะพามาถ่ายให้ดูนะ เดินไปเรื่อยๆคุณผู้ชมพื้นตรงนี้นะครับอย่างที่เรียนทราบนะครับรอสปอนเซอร์นะครับปูนกาวใจดีอยู่นะครับสปอนเซอร์ตัวไหนก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะ เดินมาเรื่อยๆด้านหลังตรงนี้ผนังตรงนี้เป็นผนังก่ออิฐมวลเบานะครับซึ่งผนังอิฐมวลเบาตัวนี้เนี่ย จะเป็นผนังที่ เราทำการทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะห้อง service นะครับจะประกอบด้วยอะไรบ้างนี่เลยฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำอันนี้ก็คือจะเป็นห้องน้ำของคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงทางเดินเข้ามานี่คือเดินร่วมกันเลี้ยวตรงนี้มาเจอห้องน้ำผู้ชายนี่เลยห้องน้ำเราใหญ่นะคุณผู้ชมนะเราทำแบบจริงจังเลยอ่ะห้องน้ำใหญ่แบบจริงจังเลยเห็นนะ ห้องน้ำชายเดินไปสุดนู่นคุณผู้ชมนี่ทางเดินเราจะ ยาวหน่อยคุณผู้หญิงอาจจะเดินยาวหน่อยนะต้องขออภัยด้วย นะครับเดินมาสุดนี่คุณผู้ชมเป็นห้องน้ำหญิงนะห้องน้ำหญิงก็ต้องบอกว่า มีทั้งหมด5ห้อง 1 2 3เอา4ห้องนะครับมองผิด4ห้องผมว่าน่าจะพอนะครับตรงนี้อ่างล้างหน้า3อ่างใหญ่ๆเลยนะครับข้างบนตรงนี้เราจะมีฝ้าใส่ให้กับคุณลูกค้าเราด้วยนะครับเดินตรงนี้ผนังจะสูงจะโปร่งตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยตกแต่งอีกทีหนึ่งนะครับผนังพวกนี้เราทำการฉาบเรียบหมดแล้ว แล้วเดินมาอีกทางหนึ่งคุณผู้ชม จะเป็นทางสำหรับทางเข้าในการ ยกอาหารยกเตาสำหรับพนักงานนะครับทางเข้าอยู่ตรงนี้ ตรงนี้พนักงานของเราเนี่ยก็สามารถเดินเข้าเดินออกได้แบบ ชิลๆนะครับเพราะว่ากว้าง เราจะมีรถเข็นสำหรับเก็บจานให้กับพนักงานด้วยนะครับก็รถเข็นแล้วเข็นเข้าออกตรงนี้ได้เลยนะแต่ตรงนี้เนี่ยข้อเสียก็คือว่า มันไม่มีหน้าต่างพอมีหน้าต่างเสร็จตรงนี้มันจะค่อนข้างมืด ตรงนี้อาจจะต้องเปิดติดไฟสว่างนิดนึงนะครับ เดินมาในนี้นะครับ ในนี้เนี่ยจะเป็นห้องสำหรับเตรียมอาหารเขาเรียกว่าห้องครัว ห้องครัวจะขนาดใหญ่เลยนะครับ ห้องครัวตรงนี้นะ ตรงนี้เดี๋ยวหลักๆของห้องครัวจะเป็นเรื่องของราง gutter นั่นก็คือรางระบายน้ำเวลาล้างพื้นอะเนาะก็จะกวาดน้ำเข้ารางระบายได้เลย ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปหน้า เพราะว่าการทำราง gutter เนี่ยจะต้องลงบ่อดักไขมันต่อท่อยังไงนะครับ ไม่ให้ท่อตันเนาะเดินมาในนี้คุณผู้ชม นี่จะเป็นห้องเก็บของ ซึ่งห้องเก็บของอันนี้เนี่ย จะเป็นห้องขนาดใหญ่นะครับ พวกสต็อกพวกอะไร เนื้อหมูนะครับ น้ำอัดลม อุปกรณ์วัตถุดิบต่างๆ จะเก็บไว้ในห้องนี้เลยนะ ใหญ่มาก และห้องนี้ผมกะว่าจะให้เป็น main breaker นะครับ ตู้ไฟอยู่ตรงนี้ด้วยเนาะ ประมาณนี้นะครับ เดินออกมาตรงนี้คุณจะพบแสงสว่าง <laughs> ผมไม่ชอบตรงนี้อย่างหนึ่งคือตรงนี้มันมืดไปหน่อยนะครับ อันนี้คือที่แบบผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคนะครับ เมื่อเดินมาข้างหลังคุณผู้ชมตรงนี้เป็นลานกว้างๆตรงนี้เราเป็นลานซักล้างนะครับ ใหญ่ใหญ่จัดเลยลานซักล้าง แล้วเราก็ทำการก่อผนังเพื่อที่จะบังสายตานะครับ ตรงนี้จะเป็นถนนที่เอาไว้คนขับรถมาจอดด้านหลังเผื่อที่จอดรถไม่พอนะ แต่ลานซักล้างของเราเนี่ยก็จะเป็นพวกล้างจานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวางพวกอุปกรณ์ล้างจานนะ เครื่องล้างจาน วางจานนะครับ เก็บอุปกรณ์ต่างๆสำหรับห้องครัว แล้วก็เป็นโซนซักล้างกว้างๆมุมตรงนู้นเป็นมุมที่เรา เอาไว้วางพวกแบบทำถ่านนะครับ เพราะว่าย่าง ร้านผมคือร้านปิ้งย่างเกาหลี เราจะใช้ถ่านเป็นวัตถุดิบ เราจะไม่ใช้ไฟฟ้า เพราะว่าจะให้อารมณ์ในการกินเนี่ยนะครับเป็นแบบสัมผัสกับเตาถ่านจะได้มีกลิ่นหอมของถ่านด้วยนะครับก็คือจะอยู่มุมนู้นเลย นู่นเลยที่เตรียมนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องสำหรับห้องประชุมเล็กๆนะครับ เอาไว้ meeting กันเนาะซึ่งห้องนี้เนี่ยเราทำขึ้นมาเพื่อที่จะ วางแผนถึงอนาคตเนาะเผื่อเรามีแบบขยายสาขานู่นนี่นั่นนะครับ ก็ทำห้องนี้เตรียมไว้เลย นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะประชุมข้างในตรงนี้เป็นห้องน้ำในตัวด้วย นะครับใครที่ ยังไม่เคยดูคลิปของผมก็ตามมาดูได้เลย เพราะว่าห้องตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้องสำหรับเราทำคล้ายๆกับใครที่จะต่อเติมบ้านเนี่ยเอาไอเดียห้องนี้ไปทำได้เลยนะครับ ซึ่งขวามือผมเนี่ยประกอบด้วยห้องน้ำนะครับ เวลาคุณจะทำห้องห้องหนึ่งเนี่ยนะครับ คุณก็ต้องวางระบบเรื่องของสุขภัณฑ์ไว้ให้ดีนะครับ ด้านในสุดตรงนี้เนี่ยผมจะทำเป็นที่อาบน้ำยื่นออกจากผนังมาประมาณ 1 เมตร แล้วก็ยาวสุดนี่พื้นตรงนี้จะ drop ลงนะครับถัดออกมาตรงนี้พื้นที่อยู่ที่ประมาณ 1 เมตรเหมือนกัน เป็นที่วางชักโครกนั่งตรงนี้มองทางนี้ได้เลยนะครับ ถัดออกมาตรงนี้ก็ประมาณ 1 เมตรเหมือนกัน เป็นอ่างล้างหน้านะครับ พื้นที่ตรงนี้ผมจะให้อยู่ที่ประมาณ 3 เมตร 3 เมตรนี่คือชิวๆเลย แบ่งเป็นเมตรเมตรเมตรง่ายสุด แต่บางท่านอยากจะลง detail ให้ลึก เช่น อาบน้ำขอเมตรยี่ ตรงชักโครกเหลือ 80 อ่างล้างหน้าเหลือเมตรหนึ่งก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับคุณชอบนะ แล้วจะปูกระเบื้องผนังตรงนี้เป็นหน้าต่างระบายอากาศนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะพาวนออกมาจากทางนี้ ซึ่งต้องบอกว่าห้องนี้นะครับ ห้องน้ำเนี่ยจะขนาดประมาณ 3 เมตร คูณกับเมตร50 ก็คือลึกเมื่อกี้เมตร50แต่ยาวเนี่ย3เมตรเพราะแบ่งเป็น3 partition เนาะและส่วนห้องนี้นะครับถ้าดูจากสายตาของผมแล้วเนี่ยผมจำ dimension แบบตัวเลขแบบชัดๆไม่ได้นะฮะถ้าดูจากสายตาผมแล้วเสาชนเสาเนี่ยนะครับ4เมตรไปแล้วนะครับแล้วเสานี้ชนเสานี้สุดนู่นก็อยู่ที่ประมาณห้องเนี้ยประมาณสัก7เมตรนะครับ7ถึง8เมตรละกันนะซึ่งใครที่จะต่อเติมบ้านอยากได้ห้องใหญ่ๆประมาณนี้นะครับถ้ามีพื้นที่นะครับขนาด8เมตรนะครับแล้วก็คูณกับ หน้าตัดตรงนี้น่าจะประมาณ3เมตร50ก็ได้หรือ4เมตรก็ได้ผมว่า3เมตร50ก็เบียดเบียดหน่อยเบียดเบียดทางเดินหน่อยเบียดเบียดห้องน้ำหน่อยแต่4เมตรกำลังดีนะครับอันนี้คือไอเดียสำหรับห้อง8คูณ4หรือ7คูณ4ก็สามารถทำได้นะครับเดินต่อมาคุณผู้ชม สุดด้านในนู้นนะก่อนจะจบคลิปผมจะพาไปดู บ่อดักไขมันบ่อดักไขมันอยู่ตรงนี้ ระวังตกนะลึกลึกด้วยซึ่งบ่อนี้เราทำการขุดเองแต่ว่าตรงนี้ยังไม่เสร็จนะฝนดันตกก่อนเดี๋ยวเราทำการสูบน้ำแล้วก็เดี๋ยวทำการเทขอบลักษณะเราทำคล้ายๆกับสระว่ายน้ำเลยนะครับผนังเนี่ยใช้ผนัง DB12 เข้าแบบแล้วก็เทนะครับเดินมาตรงนี้ตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องน้ำพนักงาน นะห้องน้ำพนักงานเรามีห้องน้ำพนักงานแยกกับห้องน้ำลูกค้าด้วยนะครับเราจะไม่ให้พนักงานเข้ากับลูกค้าเดินเข้ามาด้านใน ห้องน้ำพนักงานตรงนี้นะ เป็นในส่วนของการ เข้าห้องน้ำเลยนะครับเข้าห้องน้ำเลยก็คือเข้าไปปลดทุกข์ได้เลยมีทั้งหมด4ห้องนะครับแล้วก็ส่วนตรงนี้เป็นอ่างล้างมือนะครับห้องน้ำพนักงานชิลๆนะครับโถฉี่ไม่มีนะครับโถฉี่ก็คือจริงๆก็ อนุญาตให้เข้ารวมนะครับผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าเป็น ห้องที่แบบอุจจาระ2 4เนี่ยอาจจะลดมาเหลือ2แล้วอาบน้ำ2อะไรประมาณนี้เพื่อที่จะให้พนักงานได้แบบรีแลกซ์ด้วยนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยคุยกับช่างอีกทีหนึ่งพื้นที่ตรงนี้ประมาณนี้คุณผู้ชมสุดท้ายแล้วนะครับใครอยากจะติดตามนะครับก็ต้องบอกว่าติดตามรายการมือโปรโชว์สร้างบ้านได้เลยออกอากาศทุกวันจันทร์เนาะแต่ถ้าใครอยากต่อเติมบ้าน add ไลน์ที่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยหรือโทรที่เบอร์ 088 1044 888 นะครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ